ตึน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  ตึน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  ID ผู้ หมายเลขโทรศัพท์ แชร์รูปโปรไฟล์ ชื่อ ข้อความสถานะ เพลงบนหน้าโปรไฟล์ แชร์เมื่ออัปเดตเพลง ID ผู้ใช้ อนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อนได้ด้วย ID แล้วก็ QR code นั่นเอง ส่วนที่สำคัญที่สุดคือ ID ผู้ใช้ นี่เลย guncat เดี๋ยวผมวงไว้ให้นะครับ ว่าตรงไหนสำคัญที่สุดนะคะใครอยากเป็นเพื่อนกับผมนะครับ ดู ID ไว้นะครับ เดี๋ยวผมวงเส้นสีแดงไว้ให้ ได้ละ ก็ที่จะมาบอกก็แค่นี้ฮะ วิธีการ แล้วก็อันก็คือนี่ฮะ เพิ่มเพื่อนครับ ID หรือโทรศัพท์ไปที่ ID แล้วก็ เอาชื่อ channel ผมไปแปะนะฮะ แล้วก็ค้นหาครับ มันก็จะเจอกับผมนะครับ นี่guncat 12345นะครับ เอาชื่อ channel ผมไปแปะมันก็ได้เองครับ อันนะ แล้วก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับ มา อยู่ในที่นี่เลยครับ กับ ไอ้นี่เลยครับ มันคือกลุ่มลาย4 I love 45นะครับ
กัน น้ำหมูฝันว่าน้อง
โอ๊ยตาย
ตีน้องกันหนักมากตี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 
เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ให้มันเป็นแค่ฝันหรือมันเป็นจริงดิ